เรื่องมังคุดนิดนึงฮะมังคุดเนี่ยนอกจากภาคตะวันออกก่อนหน้านี้ราคาสูงมากนะครับ50ถึง60 บาท 70 บาทแล้วแต่นะครับพอมังคุดภาคตะวันออกหมด ก็ไปที่มังคุดภาคใต้ ช่วงสัก วัน2วัน3วันที่ผ่านมาปรากฏว่าราคามังคุดในพื้นที่ภาคใต้ฮะคุณผู้ชม เดิมเนี่ยเคยซื้อกันอยู่ประมาณสัก80จู่ๆมันลงไปประมาณสัก50หรือ40 บาทเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าชาวสวนไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้พอเป็นข่าวทีว่ามังคุดราคาตก ก็แก้ปัญหาไปได้ วันหนึ่งแต่หลังจากนั้นเมื่อเกิดปัญหาในลักษณะเดียวกันนี้อีก จะแก้ยังไงนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทางชาวสวนเอง ก็สอบถามกันมาเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาเกือบทุกปีแล้วก็รู้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้น นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับทางร้อยตรีอรุณบุญวงศ์ประธานกลุ่มมังคุดภาคใต้นิดนึงครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับราคามังคุดในพื้นที่สวัสดีครับพี่อรุณครับ
ครับ
ได้ยินชัดเจนนะฮะ
ได้ยินครับได้ยินครับ
ครับครับเกิดอะไรขึ้นฮะสำหรับราคารับซื้อมังคุดในพื้นที่อยู่ดีๆทำไมถึงลงครับ
ราคาเริ่มต้นอ่ะมันขึ้นดีแต่ว่าตอนแรกอ่ะลงอาจจะมีน้อย พอช่วงหลังเนี่ย มันก็ราคาก็ผันผวนต้นฤดูกาลมันจะเป็นแบบนี้ตลอดอ่ะ แล้วพอเรา
เป็น
ท้วงติงไปเนี่ย ลงเขาก็บอกอ้างว่าคุณภาพมันไม่ได้ลงมีน้อย แบบนั้นเนี่ย
ครับ
ทีนี้ พอเริ่มขยับวันนั้นอ่ะราคางดวันหนึ่งราคาในกลุ่มทางภาคใต้ กลุ่มผู้ประมูลเนี่ย
ครับ
ไม่มีผู้กล้าประมูลราคาตกดิ่งครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
ครับ
นะครับ พอหลังจากนั้นวันนึงออกข่าวไปเนี่ยเมื่อวานนะครับเมื่อวานวัน ลงก็เริ่มเปิดตัวแล้วตอนนี้ลงเริ่มเปิดตัว
ครับ
ราคาก็เริ่มขยับขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกมาตรการหนึ่งทางภาครัฐของกระทรวงพาณิชย์นะครับทางพาณิชย์ก็ลงมาช่วยกระตุ้นราคาลูกตกไซส์
ครับ
นะครับ
ครับ
ให้มีราคาสูงขึ้นจากที่ต่ำลงอ่ะ
ครับ
คือช่วย
คือเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นทุกปีถูกต้องไหมฮะ
มันเป็นทุกปีในช่วงต้นฤดูกาลครับเพราะว่าเขายังไม่เปิดลงแล้วก็ราคามันช่วงแรกเนี่ยราคามันจะสูงเพราะว่า ปริมาณมังคุดยังไม่เยอะ
ครับ
ทีนี้พอปริมาณเริ่มออกปั๊บลงมันก็มีน้อยบ้างไอ้นู้นบ้างไอ้นี้บ้างมันเป็นปกติของผู้ประกอบการเขาคือเขาจะเริ่มเปิดลงก็เป็นแบบนั้นตลอดทุกปีครับ
ครับครับพี่อรุณผมสงสัยนิดหนึ่งคือปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นมาเกือบทุกปีภาครัฐก็พอจะรู้แล้วว่ามันจะมีปัญหาช่วงต้นฤดูเนี่ยเขาได้มีการพยายามแก้ปัญหาช่วงที่มันก่อนจะเกิดไว้บ้างไหมฮะ
ครับ คือก่อนที่จะเกิดก็เราได้ประชุมกับภาครัฐแล้วเตรียมการแล้วผมก็ได้นำเสนอไว้ว่า
อืม
ไอ้ กว้าวระวังในบางช่วงแต่ว่าปีนี้มันเกิดเร็วเกิน
อืม
ช่วงฤดูกาลเนี้ย
อืม อืม
อาทิตย์เดียวอาทิตย์แรกเลย
ครับ
เกิดแล้ว ปกติมังคุดเนี่ยมันจะเกิด สองช่วงช่วงแรกคือราคาผันผวนช่วงแรกกว่าราคามันจะตายตัวนะช่วงแรกเนี่ย
ครับ อืม
มันยังไม่นิ่ง
อืม
นะครับ พอไม่นิ่งเนี่ยมันจะซื้อช่วงแรกเนี่ยปริมาณมันน้อย
อืม
พอน้อยเนี่ยเขาก็ราคาสูงอยู่แล้วปกติ
ครับ
ลงที่รับซื้อเนี่ยมันก็ยังมีน้อยเพราะว่ามันไม่มีปริมาณที่จะไปส่งออกได้หลายลงอ่ะ
อืม
ไม่มีการแข่งขันเพราะว่าถ้าเปิดหลายลงเนี่ยเขาก็ไม่มีมังคุดจะส่ง
ครับ
ทีนี้ มันก็เป็นธรรมดาของ ผู้ประกอบการนะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีพอมังคุดแน่นลงมีน้อยมันก็ราคามันต้องร่วงอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับอันนี้คือผมไม่ทราบว่าที่จริงเท่าไหร่แต่ว่าเรารู้อยู่ทุกฤดูกาลจะเป็นแบบนี้
ครับ
ช่วงต้นฤดูนะครับ
อืม
ราคามันจะผันผวนอยู่สัก2 วัน
ครับ
นะครับ ปี64นี่เคยหยุดเก็บไปแล้ว3 วัน
อ๋อ
เพราะว่าไม่รู้จะขายที่ไหนพอปีนี้วันนั้นไอ้ขายได้นะครับแต่ราคามันร่วงมากจนว่าไม่คุ้มทุนเนี่ย
เออ เออเออเออ
พอไม่คุ้มทุนเนี่ยพอเรื่องมันดังขึ้นวันนั้นน่ะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยลงเริ่มเปิดตัวเยอะครับของชุมพรของนครเนี่ยเปิดหมดแล้ว
เออคือ
ทีนี้พอเปิดหมดราคามันก็เริ่มขยับขึ้นเพราะว่าการกระจายสินค้าเนี่ยมันไปก้าวลงได้หลายลงทีนี้
ครับ
ราคาก็ต้องขยับขึ้นเป็นธรรมดาของธรรมชาติมันนะครับ
ครับกำลังจะถาม
แล้ว
แล้วอะไรต่อฮะเชิญต่อฮะ
จะมีอีกช่วงนึงครับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่มันเยอะ
ครับ
สมมติว่าปลายเดือนเนี้ยมังคุดทางใต้มันออกมาก
อืม อืมอืม
ทั้งหมดเลยตั้งแต่นราธิวาสยันชุมพรเลยนะครับปลายเดือนเนี้ย
ครับ
ราคามันน่าจะขยับลงอีกทีนี้ตัวเนี้ยผมเคยนำเสนอว่าไอ้ภาครัฐเตรียมการไว้ว่าจะเอาอย่างไงมั่งแต่ทางรัฐก็ เตรียมการไว้แล้วบ้างในบางเรื่องนะครับ
อืม
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการเตรียมการเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะที่ แน่นอนนะครับที่แน่นอนต้องแก้ปัญหาได้แน่นอนแต่
อืม เออ
ตามความเป็นจริงเนี่ยแต่ละปีเนี่ยมันแก้ไม่ได้
คือ คือ ครับคือ
ตัวเกษตรกรเองอ่ะต้องแก้ด้วยตัวเองมาตลอดนะครับเวลามันมีปัญหากระทันหันจริงๆอ่ะ
อืม ครับคือพี่อรุณกำลังจะบอกว่าคือการเตรียมการเนี่ยมันต้องเตรียมพร้อมพอเกิดปัญหาปุ๊บต้องเข้าไป take action หรือเข้าไปแก้เลยไม่ใช่ปล่อยรอเวลาให้เกษตรกรแก้กันเองแบบนั้นหรอฮะ
ใช่ใช่มันต้องแก้ต้องเตรียมมาแล้วแล้วแก้ได้กระทันหันตอนที่เกิดเหตุเพราะว่ามังคุดมันไม่เหมือนพืชอื่นอ่ะมังคุดวันเดียวถ้าไม่แก้มันก็สุกหมดแล้วมันก็ไปเรื่อยแหละแต่ถ้าเป็นพืชอย่างอื่นยางพาราพวกปาล์มพวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะมันอยู่ได้หลายวันอ่ะแต่ไม้ผลเนี่ย
อืม อืม
เกือบทุกอย่างนะครับถ้า 2 วันยังแก้ไม่ได้มันก็จบแค่นั้นแหละ
อืม อืม
มันไปไม่ได้แล้ว
คือ ถ้าสมมติให้พี่อรุณเสนอในฐานะ ประธานกลุ่มมังคุดภาคใต้แล้วก็เป็นคนทำมังคุดด้วยเนี่ยฮะ พี่อยากเสนออะไร
ผมอยากให้ภาครัฐดูแลให้ตลอดเวลาครับตลอดช่วงฤดูการผลิตคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกำกับดูแลอย่าง
อืม
ทั่วถึงนะแล้วก็ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
คือได้ดูแลทั่วถึงแล้วก็ตลอดฤดูกาลไม่ใช่ว่า พอมีเรื่องก็แก้ไป2 วันนั้นก็จบ นะครับ
อืม
พอจบพอเกิดปัญหาข้างหลังมา
อืม
มันก็แก้ไม่ได้เหมือนปีก่อนๆมาเนี่ย
ครับ
คือถ้าพูดกันตรงๆคือมันจะล่าช้าครับ
อืม
มันไม่ทันการ
อืม
วางมาตรการต่างๆเนี่ยงบประมาณต่างๆที่จะช่วยเหลือที่จะไปกระตุ้นกับผู้ประกอบการเนี่ยมันต้องเร่งด่วนที่สุดครับต้องทำได้เลยไม่ใช่รอ
ครับ
อีกอาทิตย์หนึ่งก็จบเหมือนปีที่แล้วปี64ครับ
<laughs> ครับ
ปีแล้วก่อนนะ
อืม
รออีกอาทิตย์เนี่ยมังคุดหมดพอดีแก้ปัญหาได้จบเสร็จมันไม่ได้แล้วทั้งนั้นนะคือผลเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
อืม ครับ อืม
มันแก้ตามหลังมันไม่ได้แล้วมันไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับ
ครับพี่อรุณยังไม่มีรัฐบาลถ้ามีรัฐบาลใหม่อยากให้เขาแก้ยังไงอ่ะ
ก็แก้แบบที่ผมว่าเนี่ยคือให้เขาช่วยพยุงราคาหรือช่วยกระตุ้นทางผู้ประกอบการคือราคาเรารู้แล้วราคาปลายทางเท่าไหร่อย่างเนี้ย
อืม อืม
ส่งไปที่ประเทศจีนตอนนี้ราคาเท่าไหร่
อืม
ก็รู้อยู่รัฐบาลก็ต้องรู้ว่าราคาต่างประเทศเท่าไหร่ส่งไปแล้ว
อืม
การขนส่งไปได้หรือไปไม่ได้แต่ละช่วงเขาก็รู้หมดอะรู้กว่าเกษตรกรอีก
อืม อืม
นะครับแต่นี่บางครั้งเนี่ยเกษตรกรต้องดิ้นเองตลอด
อืม
ต้องคุยกับผู้ประกอบการเองโดยตลอดนะครับแต่ละเรื่องเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่ามันเป็นปกติของฤดูกาลอ่ะเรา
อืม
คือ ผู้ เจ้าสวนเราเนี่ย มันมีความเครียดอยู่แล้วสะสมเป็นหนี้สินเยอะอยู่แล้วพอโดน
ครับ
ผลผลิตออกแต่ละฤดูกาลเนี่ยใจไม่ปกติแล้วว่าฤดูกาลนี้จะขายได้ราคาขนาดไหนเนี่ย
อืม
มันก็เริ่มเครียดมากเข้าไปอีก
อืม
นะครับ
ครับ
แต่เมื่อวานเนี่ยราคาก็ดีขึ้นแต่ว่าบางพื้นที่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
อืมครับพี่อรุณปริมาณมังคุดในพื้นที่ภาคใต้เยอะไหมฮะ
คือ ครับ ก็ประมาณ 3-4 หมื่นตันในเป็นแสนตันนะครับเป็นแสนตันไม่ใช่3-4
อืม
หมื่นเนี่ยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ผมอยู่อะ 3-4 หมื่นแล้ว 30,000 กว่าแล้ว
อืม อืม
ทีนี้ทั้งภาคใต้เนี่ยมันเป็นแสนนะครับ
ครับลงส่วนใหญ่อยู่นครไหมฮะ
ทีนี้ ลงส่วนใหญ่อยู่นครศรีธรรมราชกับหลังสวนที่ชุมพรนะครับ
อืม อืม
ทีนี้มังคุดทางใต้เนี่ยมันจะไม่มีลงนะครับไม่มีลง
อืม
ก็ต้องลากมังคุดทางใต้ขึ้นมานครแล้วก็ลากไปชุมพรแบบเนี้ยลงมีน้อยทางใต้ลงมีน้อย
อ่า อ๋อ
ทีเนี้ยมันเกี่ยวเนื่องกันจากทางใต้เนี่ยบางครั้งราคามังคุดมันไม่มีลงมันก็ถูก
อืม
นะครับ ทีนี้พอราคาทางใต้ถูกก็อาจจะเอามาราคามาอ้างอิงกันแบบว่าทางนู้นถูกกว่าทางนี้แพงกว่าอย่างนั้นแหละแล้วก็ลากมา มาแพ็คที่เดียวกันนะ
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาในบางครั้งนะครับ
อืม อืมอืมอืม ก็
แต่ตัวเนี้ยมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
ครับครับคือถ้าสมมุติว่ามันจะมีลงกระจายไปเปิดในพื้นที่3จังหวัดด้วยซึ่งปลูกมังคุดกันเยอะอันนี้ก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งไหมฮะ
ก็เคยนำเสนอไปแล้วแต่ว่า
ไม่มีใครไป
มันมีบ้างบางลงที่ไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันรองรับอาจจะไม่หมดอ่ะ
อืม อืมอืม
บางจังหวัดยังไม่มีลงเลย
อืม
แต่ว่าลงมันก็ต้องดูด้วยว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยปริมาณมันจะเพียงพอกับลงไปอยู่ไหมถ้าไม่คุ้มทุนมันก็ไม่ไปอยู่อีก
อ่า เออใช่
คือเราต้องเข้าใจในจุดนั้นด้วยของลงนะครับ
ครับ ได้ข่าวว่าพอพี่อรุณโวยไปนี่ก็ หลายคนวิ่งไปหาพี่อรุณเหรอฮะ
ก็มีเมื่อวานนะครับคือเขาก็มาติดตามผมอยู่ตลอดคือผมก็เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาณิชย์จังหวัด
อืม อืม
เกษตรจังหวัดประชุมมันเตรียมการอยู่ตลอดแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
อืม
เมื่อวานก็พาณิชย์จังหวัดมาอยู่ที่กลุ่มแล้วก็เกษตรอำเภอก็ออกพื้นที่วันอยู่ตลอด
ครับ เออ
นะครับ เมื่อวานผมก็คุยกับพาณิชย์จังหวัดอยู่จนประมูลราคาเสร็จเมื่อวาน
อ่า
นะครับ
มีเวลาอีกสักนิดนึงอ่ะอยากจะบอกอะไรกับ หน่วยงานรับผิดชอบไหมฮะ
คืออยากกวากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับคือบอกกวากเกษตรกรกวากไปบอกว่าช่วยในพยุงราคาให้ตลอดฤดูกาลแล้วก็ในช่วงที่ของออกเยอะเนี่ยให้ติดตามผลทุกวันแล้วก็ไม่ใช่ช่วยครั้งเดียวก็หายไป
อืม
นะครับคือให้ติดตามตลอดฤดูกาลที่เขาผลิตแต่ละช่วงนะครับ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะติดตามนิดเดียวแล้วหยุดไปเลย
อืมอืม
พอ ก็ไปได้เนี่ยแต่การขึ้นลงของราคาผลผลิตทางการเกษตรมันไม่ได้ขึ้นลงครั้งเดียวนะครับมันขึ้นลงอยู่เรื่อย ตามปริมาณตาม การเวลาที่มันผลผลิตออกนะครับ
ครับ
ก็กว่าไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกำกับติดตามดูแลให้มากกว่านี้ครับถ้าพูดตรงๆครับ
ครับ ครับครับได้ครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ